อยากเก่งภาษาแบบสุดๆ แต่ชีวิตมันยุ่ง หาเวลาว่างก็ยาก จะเริ่มตรงไหนก็ไม่รู้ หยุดกังวลได้เลยค่ะ เพราะเราเจอทางออกแล้ว นี่คือรีวิวจากผู้เรียนที่เรียนจริงกับเรา มาปลดล็อก skill กับคลาสเรียนกลุ่มกับครูเจ้าของภาษาที่ The Language Thailand สะดวกแบบไหนเลือกได้เลย จะมาเจอหน้ากันที่ห้องเรียนของเราใกล้ BTS เอกมัย หรือจะเรียนสดออนไลน์ชิลๆอยู่ที่บ้านก็ได้ การแบ่งกลุ่มก็เข้าใจง่ายมาก มีให้เลือก2เลเวลค่ะ ถ้าเน้นพูดคุยสื่อสารในชีวิตประจำวันก็ระดับ A level หลักสูตร General แต่ถ้าอยากฟังเรื่องงาน ธุรกิจหรือการทำงาน ก็ต้องระดับ B level หลักสูตร Business เลย มีให้เลือกเรียนได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนครบจบในที่เดียว สิ่งที่ว้าวคือกลุ่มของเราไม่เกิน 10 คน รับรองว่าครูดูแลทั่วถึง ถามได้ทุกคำถาม ไม่มีเขินแน่นอน โอกาสดีๆมาแล้ว ใครที่ลงทะเบียนวันนี้ รับฟรีทันทีคลาสทดลอง 1 ครั้ง แถมยังได้ส่วนลดพิเศษสุดว้าว สูงสุดถึง 1,500 บาทไปเลย อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ แอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะ ที่ thelanguage.th